เหมาะสมกันไหม มายเมทเนท ใกล้ข่าวดี ขอแต่งเอวาค่ะ หากพูดถึงยูทูบเบอร์ที่เป็นฝรั่งพูดภาษาไทยได้คล่องปรื๋อแถม create คอนเทนต์สนุกสุดแปลกแหวกแนว จนมีจำนวนผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้านคน แน่นอนว่าคงเป็นใครไม่ได้นอกจากนาธานบาร์ลิงหรือเน็ตมายเมทเนทที่เราคุ้นเคยชื่อเขาจากช่อง YouTube ของเขานั่นเองค่ะ ก่อนจะเทียบเคียงออกมาเป็นเม็ดเงิน แต่ว่ารายได้ยูทูบเบอร์ไม่ได้วัดจากยอดวิวหรือยอดคนติดตามอย่างเดียว เพราะจะต้องนับจากจำนวนผู้ชมโฆษณาสั้นที่คั่นในเนื้อหาของวิดีโอนั้นด้วย หากผู้ชมกด skip โฆษณาเหล่านั้นไป ก็อาจจะเป็นการตัดโอกาสทำเงินพิเศษที่เหล่ายูทูบเบอร์จะได้รับเพิ่มอีกด้วยคฤหาสน์หลังใหม่อลังการ รอชมแห่เชียร์แต่งเลยค่ะ เอวาตื่นเต้น อากงเตรียมสร้างบ้าน 13 ชั้นอีกหลัง ถ้าเน็ตแต่งงานได้เข้ามาอยู่ ใน IG แฟนคลับเอวาปวรวันและเน็ตมายเมทเน็ตได้โพสต์คลิปสาวเอวา พาไปดูแปลนบ้าน 13 ชั้นหลังใหม่ โดยเอวาถามอากง หรือป๋าปู่ว่า ตึกใหม่มี 13 ชั้นเท่านี้เลยใช่ไหมคะ ได้รับคำตอบเป็นบ้าน 28 ยูนิต สร้างบ้านปลายในปีนี้ ใช้เวลาประมาณปีกว่าพร้อมกับระบุว่า เอวาว่าป๋าปู่เตรียมสร้างตึกใหม่ปลายปีนี้มี 13 ชั้นเหมือนในตอนนี้ตื่นเต้น ป๋าปู่น่ารักที่สุดถ้าเอวาแต่งงานก็อยู่ตึกนี้เลย ครอบครัวของเอวาคือทุกคนต้องแต่งเข้าบ้านเท่านั้นค่ะ ไม่มีแต่งออก สุดจริงๆค่ะ ถ้าพี่เนตแต่งงานกับเอวาได้อยู่บ้านใน 13 ชั้นหลังที่ 2 พร้อมกับโมเมนต์น่ารักเอวาอ้อนคุณปู่คนดีของหลาน ท่ามกลางแฟนๆอวยพรคุณปู่น่ารักและเชียร์เอวาให้กับเน็ตได้แต่งงานกันด้วยค่ะ